น่าได้กระเป๋านี่
อ้าวรีวิวอัวนะครับ
เขาเรียกว่าไข่ป่านกวางตุง
เป็นไงจ๊ะ
อร่อยอยู่ไม่เผ็ด
ไข่ต้มยำไก่
ไข่ต้มยำไก่
<laughs> อืม
ไก่บ้าน
เด็ดนะ อ่า
ได้กระเป๋านี่คุ้มเลย
ฮะ
ได้กระเป๋านี่คุ้ม
ยุงเข้า
ใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นยัดนั่งลงไปในนี่
อืม ยังเผือ
ป้อนป้อนหน่อยสิคะ
โอ้ยทำไมรถคันนี้เขาจะแพง
นี่ ป้อนแบบนิกกี้ นิกกี้ก้อยอ่ะอืม อืม
ตามเอา
เหมือนต้มยำไก่นะ
เหมือนไหม
อืม
เหมือนต้มยำไก่บ้านอ่ะ
อืม
ไข่อะเหรอ
อืม
อืม
ไส้อั่ว
อืมอืม มันมีขามี ตะไคร้มีขาไง
โอ้ยไปกันยังไงเนี่ย
ไปไหนเราเจ้า
รถมา
ระวังรถเด้อ
ผมพร้อมไหมครับ ผมพร้อมไหมเดี๋ยวว่าเราอีกรอบ เอาได้เจ้า ไอ้สองคนนั่นมาเลย
ยืนได้ปะเนี่ย
ยืนได้
อืม
เต็ม
เต็ม
อันนี้กลุ่มเดียว
ตูน
อันนี้ไปเลยมา
<laughs> เอาแล้วยืน ยืนอ่ะ
ล้อมล้อม
เอาเหยียบนะ
กลุ่มเดียวกันครับ
นี่กลุ่มเดียวรถตู้
นั่งมาตูน ได้ไหม
ได้
ได้
ไปด้วย
ชอบไหมนั้นอ่ะ เด็กโหนโรงเรียนอะไรเงี้ย
ไปไหนเจ้า
ไม่รู้เจ้า
อืม
สาเจ้า
อุตสาห์เจ้า
ไม่แต่รอบนี้
Navigator อุ๊ย <laughs> เกือบล่วง <laughs> อ๋อ ไกด์
50 เมตร
50แมว
เอาอย่างนี้ก็ได้มั้ง แกะ
สตรอเบอรี่โซดาหวาน
สตรอเบอรี่โซดาหวานน้อยที่หนึ่งค่ะ
โคโลลาเต้
พิโคลาลาเต้รับเป็นคั่วเข้มคั่วกลางคะ
กลางค่ะ
คั่วกลางมีโคลัมเบียกับแม่กำปองรับเป็นตัวไหนดีคะ
โคลัมเบีย
ได้ค่ะ
เอาชีสเค้กอันเนี้ย
ชีสเค้กที่หนึ่งค่ะตัวนี้นะคะ
แล้วก็ชาเขียว
ชีสเค้กที่หนึ่งชาเขียวเย็นที่หนึ่ง ชาเขียวเย็น
สัมภาษณ์เป็นไงบ้างคะอันนี้ร้านอะไรนะอุตสาชงที่บ้าน
อุตส่าห์เดินลงไป
อุตส่าห์เดินลงไปตั้งเยอะแล้วก็ขึ้นมาแล้วเหนื่อย
ไปค่ะ นอนไหนเนี่ย นอนนิมมาน ได้อยู่นะ เออโรงแรมเขาดีอ่ะ ที่นี่หมดเลยอ่ะ ไอ้ที่นอนอ่ะ ห้องน้ำ มีเตียงเสริมด้วยครับ ค่ะ เตียงเสริมปุ๊บ มีนี่ วิวสระว่ายน้ำ อยู่ข้างล่าง เล่นป่ะเล่นน้ำป่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ อ๋อชั้นหนึ่งมันเปิดมาเป็นไอ้นี่เลยเว้ยเทน เป็นสระ ตะดาม
รีวิวเท่าไหร่นะ1.5 ล้าน
1.5 ล้าน
ตัวท็อปใช่ไหม1.5 ล้าน
four wheel ค่ะ four wheel เบนซิน
มีซันรูฟด้วยเหรอ
มีซันรูฟ four wheel เบนซิน
วันนั้นออกเก็บเงินคนละ50,000
จัดไป
จริงหรือเปล่า
จริง
เก็บเลยนะคนละ 50,000 แสน
เก็บเลยโอเคจัดไป
บอกแม่ขอตังค์ดาวน์รถหน่อย
นี่
ไม่ออกออก
<laughs> ม่วนใจ ก็ไปปิดกันดำเลยเด็กใช่คนละ50,000ก็ <laughs> อืม
เอออยากได้รูป
อ่านอยากได้รูปอีกแล้ว โต๊ะเต็ม
กินไม่ได้หรอก
จ้า
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
เอาตรงที่ไฟ
อืม เน็ตไอดอล ยังไงครับ เน็ตไอดอลนั่งฝั่งไหนครับ
นั่งตรงนี้หรือว่าตรงนี้
นี่ไหมเนี่ย ตรงไฟอ่ะไฟอ่ะตรงนี้ก็ได้เนี่ยหนูไม่มานั่งสองคน หนูนั่งนี่ก็ได้พ่อแม่ไม่นั่งนู่นไป แต่หนูก็นั่งตรงเสา
ติดเลย
ดี
อาหารว่าง
เนี่ยหอมมะแขวน
นี่คือ
ออเดอร์
แต่ขอถ่ายรูปก่อนนะคะ
น่ากิน
อยากกินช้อนกลางมีแป๊บ
ช้อนปูแล้ว
ปูได้ไหม
นี่ไง
มีอันเดียว
เอาก็ใช้วนกันไง
วางก่อนวางก่อน
พอแล้วนะจ๊ะ
ว่าน่าจะใช่ทางเลรวมเหรอ
เออว่ะ
อย่าพึ่งนะจ๊ะ
กลัวเผ็ดอย่างเดียว จะเอาไข่เจียว
น้ำลายสอกันแล้ว
มันมีปลาใช่ไหมปลาหรือหมู ปลานะ
อันนี้เหมือนปลา
อันนี้ปลาอันนี้หมู ใครจะเอาอะไรบอก
เอาไอ้มุกตักกันนะ
กินได้กินได้
กินครีมเหรอครับ
ฮะ
กินครีม
รีวิวสิรีวิว
อาหารหน่อย
พอรีวิว
หมดแล้ว
อิ่ม
อิ่ม
อิ่มอร่อย
ครีม
เสียดาย คุ้มจัง
ผม
โดยเฉพาะเมนูแอป
แอป แอปแอ
ร้านต่อไปเราจะนำเสนอ
เมนูยำกบก็มี
เชียงใหม่
ก็
บอกว่าปิด
ฮะ ยำกบเหรอ เมนูยำกบก็มีนะแต่มันทำไม่เหมือนบ้านเรา
อ๋อ
ดูในรูปอ่ะ
อยู่ไหนคะ
ขอเจอกับพวกเราในสักเพลงสุดท้ายนะครับเดี๋ยว
เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะอยู่แถวมหาลัยเชียง
หน้ามอ
ดีมากๆ
ไม่ใช่หน้ามอน่าจะหลังมอ
หน้ามอหลังมอ อืม
เออคล้ายๆคนมหาลัย
อืม
ไม่โค้ดไม่ใช่โค้ด
อืม ไอติมเหรอ
ขออนุญาตใช้เพลง วันเกตื้นนะครับเป็นเพลงปิดของเรานะครับ
นี่อ่ะ ฮะ
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา
รีวิวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เองนั่งหน้าใช่ไหม
เป็นยังไงบ้าง โรงแรมเป็นยังไงบ้าง อันนี้อะไรจ๊ะ
นอนสบายดีค่ะ ขี้ไปแล้ว3 รอบ
ขี้ไม่ออกค่ะ
3 รอบเรียบร้อย สบาย
อ้าวรีวิวค่ะ ไปไหนกันจ๊ะ
ดอยสุเทพ
ดอยสุเทพ
ไปกราบพระ ขอ
กราบพระขอพร
ขอพร
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย
วันนี้
งวดนี้740
อันนี้
เปิดอะไร